เซนซีวีเคยทุ่มเงินหลายพันล้านให้ผู้ชายเลวๆคนหนึ่งแต่สุดท้ายกลับถูกหักหลังอย่างโหดร้าย เขาไม่เพียงขโมยทรัพย์สินทั้งหมดของเธอแต่ยังแพร่เชื้อไวรัสให้เธออีกด้วย ตอนที่เธอกำลังจะตายเขากลับมาพร้อมกับเมียน้อยเพื่อเหยียดหยามเธอ จนถึงวินาทีสุดท้ายเธอจึงได้รู้ว่าสาวทินเซนที่คอยปกป้องเธอเงียบๆมาโดยตลอดคือคนที่รักเธอจริง หาหะ เธอหมดลมหายใจในอ้อมแขนของเขา โชคชะตาให้โอกาสเธออีกครั้งเธอกลับมาเกิดใหม่ตอนมัธยม คราวนี้เธอสาบานว่าต้องล้างแค้นให้ได้ เมื่อเผชิญหน้ากับพิยูเนียและยูนเซียวที่เคยเหยียบย่ำเธอเธอไม่อ่อนข้ออีกต่อไป พิยูเนียพยายามควบคุมเธออีกครั้งเธอก็ปฏิเสธทันที ยูนเซียวทำตัวเหนือกว่าเธอก็เย้ยว่าเขาเป็นแค่ลูกคนขับรถและไม่เล่นละครตามเขาอีก ที่หน้าโรงเรียนยูนเซียวไล่เธอลงจากรถเพื่ออวดแฟนใหม่ เซนซีวีกลับโทรหาพ่ออย่างใจเย็นให้เปลี่ยนคนขับ ไม่นานยูนเซียวกับแฟนสาวก็ถูกลากลงจากรถเสียหน้าท่ามกลางผู้คน เซนซีวีขึ้นรถอย่างสง่างามเปี่ยมไปด้วยอำนาจ เมื่อได้พบทินเซนอีกครั้งเธอก็หลั่งน้ำตาแห่งความเสียใจชวนเขาไปกินข้าวและขอให้เขาเป็นครูพิเศษ ทินเซนลังเลแต่ก็ยอมรับ ยูนเซียวรู้เรื่องและพยายามควบคุมสถานการณ์แต่เซนซีวีไล่เขาออกทันที เธอบอกว่าทั้งเธอกับพ่อไม่มีสิทธิ์รับเงินเดือนจากบ้านฉันอีกต่อไป เขาจึงหนีไปอย่างอัปยศ วันถัดมายูนเซียวอย่างหน้าด้านขึ้นรถเธออีกครั้งขอให้แวะรับแฟนก่อน เซนซีวีปฏิเสธอย่างเย็นชาและคนขับก็ถูกเตือนว่าใครจ่ายเงินให้นายนายต้องฟังคนนั้น ทั้งสองจึงถูกไล่ลงจากรถ เพื่อรักษาหน้ายูนเซียวจึงปล่อยข่าวลือในโรงเรียนว่ารถหรูและบ้านหรูเป็นของเขา เขายังใส่ร้ายเซนซีวีว่าแกล้งหยิ่งเพราะพ่อตามใจ เขามั่นใจว่าเซนซีวียังรักเขาอยู่และเชิญนักเรียนทั้งโรงเรียนมางานวันเกิดสุดหรูของเขา เซนซีวีกับทินเซนตั้งใจจะไปกินข้าวแบบเงียบๆแต่กลับบังเอิญเจองานปาร์ตี้ เพื่อนของยูนเซียวดูถูกเธอต่อหน้าทุกคนมีคนหนึ่งพยายามผลักเธอ แต่ทินเซนมาถึงทันเวลาและสู้กลับอย่างกล้าหาญ เซนซีวีซาบซึ้งอย่างสุดซึ้ง ยูนเซียวเริ่มตื่นตระหนกเพราะค่าใช้จ่ายในงานสูงมาก เขาเตือนเซนซีวีถึงสัญญาที่จะจ่ายให้ เธอตอบตกลงด้วยคำพูด แต่ในใจกลับดูถูก ทินเซนในฐานะเจ้าของโรงแรมมองออกหมดทุกอย่าง เมื่อบิลค่าใช้จ่ายมายูนเซียวก็ช็อกจนอึ้งเพราะไม่มีปัญญาจ่าย ฝูงชนต่างตกตะลึง เมื่อถูกจนมุมเซนซีวีก็เยาะเย้ยว่าคุกเข่าแล้วฉันจะจ่ายให้ ต่อหน้าทุกคนเขาก็คุกเข่าลงด้วยความอับอาย เซนซีวีจ่ายเงินแล้วจากไปอย่างสง่างาม มีผู้หญิงคนหนึ่งเยาะเย้ยว่าเธอเป็นลูกคนใช้ เซนซีวีคิดจะบอกความจริงแต่สุดท้ายก็เงียบ ยูนเซียวสัมผัสได้ถึงภัยจึงรีบหนีไปอย่างน่าเวทนา ทินเซนเสนอจะคืนเงินให้เธอแต่เธอปฏิเสธ หลังจากอำลาหวานซึ้งยูนเซียวกับพ่อก็ยังหน้าด้านกลับมาขอทำงานอีก เซนไซวีปฏิเสธทันที คนขับรถรู้สึกละอายจึงตบหน้าลูกตัวเอง ยูนเซียวพังทลายลงอย่างสิ้นหวังต่อหน้าแววตาเย็นชาของเธอ หลังจากนั้นยูนเซียวก็เริ่มปล่อยข่าวลือทำลายชื่อเสียงของเธอ พยายามลากเธอลงไปด้วย แต่เซนไซวีในวันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่ให้ใครเหยียบย่ำอีกต่อไปแล้ว ซีวีเดิมพันกับยูเนียว่าถ้าเธอสอบได้คะแนนดีขึ้นเขาจะต้องคุกเข่าขอโทษ เด็กผู้หญิงจอมป่วนผู้แทรกขึ้นมาว่าคนแพ้ต้องวิ่ง 20 กิโลเมตรซีวีตอบรับอย่างมั่นใจ หลังเลิกเรียนพ่อของเธอมารับเธอซาบซึ้งจนน้ำตาไหลและสาบานว่าจะปกป้องครอบครัวในชาตินี้ไม่ให้พ่อเจ็บปวดเหมือนชาติที่แล้ว แต่เด็กคนนั้นแอบถ่ายรูปซีวีกับพ่อของเธอแล้วปล่อยข่าวลือว่าเธอมีพ่อเลี้ยงรวยเลี้ยงดู ยูเนียรู้ความจริงแต่ไม่ยอมหยุดข่าวลือ เมื่อผลสอบออกมาซีวีทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ทำให้ทุกคนเงียบกริบ เธอเตือนพวกเขาอย่างเย็นชาว่าอย่าลืมเดิมพัน เด็กผู้หญิงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้กล่าวหาว่าเธอโกงและไปแจ้งครู ซีวียอมสอบใหม่และสอบได้ดีอีกครั้ง ยูเนียกล่าวหาว่าเธอโหดร้ายเกินไปเธอเลยเตะเขาล้มลงบังคับให้เขายอมแพ้ เด็กผู้หญิงก็จำใจต้องวิ่ง 20 กิโลเมตร เธอเตรียมจะโพสต์รูปพ่อเลี้ยงของซีวีลงฟอรัมโรงเรียนแต่คิมแนะนำให้รอวันพิธีมอบรางวัลจะได้ผลมากกว่า ซีวีตื่นเต้นเล่าเรื่องที่เธอทำให้ยูเนียลอับอายให้ทินเซนฟังแต่ก็ลังเลเล็กน้อย ทินเซนยิ้มและปลอบเธอว่าถ้าเป็นเขาคงทำแรงกว่านั้นอีก ที่สนามเทนนิสซีวีเจอยูเนียเขาเข้าใจผิดว่าเธอมาหาเขา คิมันกับเด็กคนนั้นหัวเราะเยาะเธอจนกระทั่งทินเซนปรากฏตัว ซีวีดีใจทำสัญลักษณ์รูปหัวใจให้เขาเขาก็ยิ้มตอบ คิมันเห็นว่าทินเซนเป็นเจ้าชายแห่งมหาวิทยาลัยก็อิจฉาทันทีกลัวว่าซีวีจะคว้าเขาไปอีก หลังการแข่งขันทินเซนชนะ ยูนีเอโอ ซีวอียื่นน้ำให้เขาเขาก็แกล้งขอให้เธอป้อนทำให้คนรอบข้างอิจฉา กลุ่มผู้หญิงทนไม่ได้เริ่มปล่อยข่าวลือเรื่องพ่อเลี้ยงของซีวีแต่ทินเซนตบหนึ่งในนั้นทันทีและประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขากำลังตามจีบ ซีวอี ยูเนียพยายามเอาใจคิเมินด้วยการพาเธอไปคาเฟ่แต่ก็ขายหน้าตอนบัตรเครดิตโดนปฏิเสธ คิเมินอับอายและอิจฉาบอกยูเนียให้กลับไปสอนพิเศษพร้อมบอกไปในว่าเขาจะไม่มีงานดีๆอีกแล้ว จากนั้นเธอไปขอความช่วยเหลือจากซีวีบอกว่าพ่อของยูเนียเอาเงินไปเล่นพนันหมด ซีวีตอบกลับเย็นชาว่าฉันดูเหมือนคนโง่เหรอ คิมันหวังจะใช้เรื่องนี้ผลักยูเนียกลับไปหาซีวีเพื่อให้เธอได้เข้าใกล้ ทินเซน แต่ไม่รู้ว่าทินเซนสนใจแค่ซีวีคนเดียว ทินเซนบอกซีไว้ว่าเขาจะไปงานพิธีมอบรางวัลและเตรียมของขวัญพิเศษไว้เธอดีใจมาก ในขณะเดียวกันยูเนียกลับบ้านพบว่าพ่อขโมยเงินเขาไปหมดและถูกแก๊งปล่อยเงินกู้จับตัวไป พ่อของเขาโกหกว่ามีคุณหนูรวยๆหลงรักยูเนียลและพยายามใช้เรื่องนี้แบล็กเมล ซีวออี เธอไม่สนใจแต่พ่อของเธอรู้เรื่องและส่งบอดี้การ์ดไปช่วย ซีเวลากทินเซนไปดูเหตุการณ์ด้วย ที่กบดานของแก๊งเธอแกล้งทำเป็นช่วยยูเนียแต่กลับใช้โอกาสนี้ชกเขาเองหลายหมัดก่อนจะบอกให้คนอื่นหยุด ทินเซนสังเกตเห็นความแค้นในใจเธอแต่ไม่ถามอะไรเพียงแค่ยืนอยู่ข้างเธอ หลังจากนั้นยูเนียโอพยายามง้อเธอแต่ถูกปฏิเสธอย่างเย็นชา ในความสิ้นหวังเขาพยายามบังคับจูบเธอแต่กลับถูกทินเซนชกและโดนซีเวยตบหน้า เมื่อคิงแรนรู้ว่าซีเวอีจะได้รับรางวัลเธอก็อิจฉาจนคุมตัวเองไม่อยู่และวางแผนประจานเธอต่อหน้าสาธารณะ ในวันพิธีพ่อของซีเวยปรากฏตัวในฐานะกรรมการบอร์ดคนใหม่ คิงแรนฉวยโอกาสเปิดเผยรูปซีเวอีกับชายแก่เพื่อทำลายชื่อเสียงเธอ แต่ซีเวอีตอบอย่างใจเย็นว่าเขาแค่หล่อเป็นอันดับสองสำหรับฉันทินเซนคืออันดับหนึ่ง เธอกับทินเซนมองตากันอย่างหวานซึ่งขณะที่พ่อของเธอก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ คิงแรนยังยืนยันให้ไล่ซีเวยออกและเรียกพยานยูเนียลออกมา แม้จะรู้ดีว่าคนในรูปคือพ่อของซีเวยแต่เขาก็ยังเลือกจะโกหก ทินเซนทนไม่ไหวจึงเข้าไปต่อยเขาทันทีและซีเวยก็เตะยูนิวอีกด้วย จากนั้นพ่อของเธอก็ออกมายืนยันตำแหน่งในบอร์ดและปกป้องลูกสาวต่อหน้าทุกคน ผู้อำนวยการตบหน้าคิงแรนและไล่คนที่ใส่ร้ายซีเวยออกไป ทินเซนก็ถูกเปิดเผยว่าเป็นทายาทตระกูลร่ำรวยและสาบานว่าจะปกป้องซีเวจากอันตราย สุดท้ายซีเวอีก็สารภาพรักกับทินเซนและทั้งคู่ก็จูบกันอย่างเร่าร้อน ทินเซนยิ้มและบอกเธอว่าฉันก็เกิดใหม่เหมือนกัน ชาตินี้เราจะได้อยู่ด้วยกันเสียที